สวัสดีครับ ผมเซลเอกเบรกแตกจากร้าน RyuBikeBig นะครับผมวันนี้ก็มีรถคลาสสิกเข้ามาใหม่ 1 คันจากทางร้านนะฮะ เจ้าตัวนี้ครับ Benelli Imperiale 400 ครับผม ตัวนี้เป็นรถปีจด 2021 รูปโฉม 2020 นะครับผม เล่มเขียวชุดโอนครบนะฮะ รายละเอียดราคาผมลงไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม สามารถกดเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ วันนี้จะพามาดูสภาพรถรอบคันของเจ้า Benelli คันนี้นะครับ พร้อมกับสตาร์ทนะครับผม ให้ฟังเสียงของเครื่องยนต์กับท่อนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะฮะ บอกตรงๆว่ารถโดยรวมค่อนข้างสวยเลยนะครับผม พามาดูดอกยางด้านหน้านะฮะ นี่ครับก็ตามอายุการใช้งานนะฮะอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับผม แต่บอกตรงว่าเครื่องยนต์นี่ดีปกติแน่นอนครับ เพราะทางร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะฮะ อันนี้ห้องเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายนะครับผมดำดุนะฮะ นี่ครับผม ดอกยางด้านหลังนะฮะ ตัวเบาะไม่มีขาดนะครับ นี่ครับผม ตัวถังไม่มีบุบนะฮะ แวะมาดูเลขไมล์ครับผม เลขไมล์คันนี้วิ่งมา 16,000 โลนะฮะ ไมล์แท้เลยนะครับ สตาร์ทให้ฟังเสียงของเครื่องยนต์กันเลย ชึงเดียวติดนะฮะ นี่ บอกตรงว่าโคตรคลาสสิกเลยนะครับผม อันนี้ห้องเครื่องยนต์ฝั่งขวานะครับผมอาจจะมีสีลอกบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับผม เดี๋ยวพามาดูไฟเลี้ยวกันบ้างนะครับ นี่ติดหมดนะฮะทั้งหน้าและหลังครับผม แต่ดังฮะ สูงต่ำติดหมดนะครับ ลองเบิ้ลให้ฟังดูนะครับ นี่ ออฟรันก็ใช้ได้ปกตินะครับผม ช้าอดหมดแน่นอนฮะสำหรับเจ้าตัว Benelli คันนี้นะครับผม สนใจเจ้าตัวนี้ก็ติดต่อมาให้ไวเลยครับผมที่เบอร์โทร 0951647608 ID Line เอกปากเกร็ดนะครับผม หน้าร้านตั้งอยู่จังหวัดนนทบุรีศรีสมานซอย 5 ครับ search ใน Google Map ได้เลยครับผม RyuBikeBig นะฮะนำพาท่านมาถึงหน้าร้านเลย ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมทางร้านเรามีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางถึงหน้าบ้านท่าน อย่างแน่นอนครับผม เอาละฮะสำหรับวันนี้เซลเอกเบรกแตกร้าน RyuBikeBig กับเจ้า Benelli Imperiale 400 คันนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมว่าจะมีรถคันไหนเข้ามาอัปเดตกันอีกบ้างสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ